ดิฉันก็ขอพาคุณผู้ชมทุกท่านเข้าไปทำความรู้จักเกี่ยวกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ซึ่งนับได้ว่าเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้หนึ่งที่มีกิจกรรมการเรียนการสอนและกิจกรรมพิเศษต่างๆที่น่าสนใจมากกันเลยทีเดียว จะเป็นอย่างไรกันนั้นไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ ศิลปะจึงเป็นสื่อนำให้เด็กๆได้เรียนรู้ที่จะมองความสัมพันธ์ของสิ่งแวดล้อมต่างๆ เพื่อเพิ่มพูนทักษะในการคิดสร้างสรรค์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนเลยพิทยาคม จึงจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อมุ่งเน้นทักษะและกระบวนการทางด้านศิลปะให้ครอบคลุม รอบด้าน และสร้างสุนทรียะให้แก่ผู้เรียน ครูและบุคลากรในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ นายสถิตวิเศษสัตย์ ครุศาสตร์มหาบัณฑิต ศิลปศึกษา จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นางพัชรีจันดาบุญ ศิลปหัตถกรรม วิทยาลัยเพาะช่าง กรุงเทพมหานคร และศึกษาศาสตร์บัณฑิต บริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช นายประวิทย์บุญประคอง ศึกษาศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช นางอสาวดีวิเศษสัตย์ ศึกษาศาสตร์บัณฑิต นาฏศิลป์ไทยศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์กรุงเทพ สมทบสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล นายสุวัชชัยจันทร์สว่าง ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต ดนตรีไทย มหาวิทยาลัยขอนแก่น นางเบญญาภาทุมสงคราม การศึกษาบัณฑิต ดุริยางคศาสตร์ไทย มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร นางสาวอาภาพรศรีวิชา ศึกษาศาสตร์บัณฑิต นาฏศิลป์ไทยศึกษา สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ห้องเรียนเครือข่ายวิทยาลัยนาฏศิลป์เชียงใหม่ นางสาวเพชรรัตน์ภูธรศรี ครุศาสตร์บัณฑิต ศิลปศึกษา แขนงทัศนศิลป์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย นางสาวแก้วการดาสุขจ้อย ครุศาสตร์บัณฑิต ศิลปศึกษา แขนงทัศนศิลป์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย นายณัฐ
กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะโรงเรียนเลยพิทยาคมได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ทางด้านศิลปะตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ครบถ้วนทั้งสามสาระนั่นก็คือทั้งสาระทัศนศิลป์ดนตรีและนาฏศิลป์ซึ่งเราได้จัดกิจกรรมทั้งในและนอกหลักสูตรในหลักสูตรเราจัดกิจกรรมให้กับนักเรียนทุกคนทั้งระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายกิจกรรมนอกจากที่เราจะจัดในชั้นเรียนแล้วเรายังจัด นอกชั้นเรียน ซึ่งเราเรียกว่ากิจกรรมเสริมหลักสูตร โดยการจัดให้นักเรียนได้ทำกิจกรรมในช่วงก่อนเข้าแถวหรือก่อนเข้าเรียนในรายวิชาปกติ และก็หลังเลิกเรียน
สำหรับในด้านการจัดการเรียนการสอนนะคะ เราก็ต้องอิงหรือเราก็ต้องใช้หลักสูตรแกนกลาง ซึ่งพูดง่ายๆว่าวิชาพื้นฐาน โดยนักเรียนชั้นม หนึ่ง ถึงม หก ก็จะได้เรียนทุกคน แต่ว่าในการเรียนนั้นก็จะแบ่งเป็นภาคเรียนหรือเป็นปี ก็คือจะประกอบด้วยดนตรีสากล ดนตรีไทย นาฏศิลป์ แล้วก็ กลุ่มทัศนศิลป์ก็จะสลับกันไป โดยนักเรียนถือว่านักเรียนได้ได้ครบทั้งสามสาระ
นอกจากนั้นเราได้เปิดแผนการเรียนศิลปะ ซึ่งเป็นการเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ใช้ความถนัดความสามารถของตนเอง ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย นักเรียนสามารถเลือกเรียนได้ทั้งทัศนศิลป์ทั้งด้านดนตรี และนาฏศิลป์ไทย นาฏศิลป์พื้นเมือง
มีแผนการเรียนพิเศษนะครับก็คือแผนการเรียนดนตรีนาฏศิลป์สำหรับนักเรียนชั้นม สี่ ถึงม หก นะครับซึ่งปีนี้เราเปิดมาเป็นปีที่สี่ได้ศิษย์เก่าที่จบไปหนึ่งรุ่นนะครับที่เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยโดยการใช้โควต้าของทางดนตรีไทยของเรา
ซึ่งในเด็กกลุ่มนี้จะเป็นเด็กที่ มองเห็นแววตัวเองละว่าจะต้องไปศึกษาระดับอุดมศึกษาในสายๆนั้น เพราะว่าเราจะเน้นผลิตหรือเน้นคุณภาพเพื่อให้นักเรียนได้สามารถเข้ามหาวิทยาลัยได้อย่างมีคุณภาพ เพราะช่วงนี้ก็การแข่งขันสูงนะคะในการเข้าต่อมหาลัย
กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งการเรียนรู้แบบร่วมมือกัน กระบวนการกลุ่ม โดยธรรมชาติของวิชาศิลปะ ที่เน้นในเรื่องความงามทางสุนทรียะ อีกทั้งยังจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาทักษะทางทัศนศิลป์ ดนตรีไทย ดนตรีสากล และนาฏศิลป์ เป็นกิจกรรมส่งเสริมผู้เรียนให้มีทักษะด้านการแสดงออกตามความถนัดอย่างสร้างสรรค์ เน้นการพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม เพื่อให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
นอกจากการจัดกิจกรรมศิลปะในโรงเรียนแล้วนะครับ เรายังมีการจัดกิจกรรมนอกโรงเรียนด้วย เช่นกิจกรรมที่เราร่วมกับชุมชนในงานประเพณีต่างๆ และในวันสำคัญของชาติ เพื่อเป็นการได้ช่วยส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม นอกจากนั้นยังส่งเสริมให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมกับชุมชน โดยการให้นักเรียนไปทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน ทั้งในงานมงคลและงานอามงคล
ก็ออกบริการบ่อย ค่อนข้างจะบ่อยมาก ในช่วงนี้ก็จะช่วงช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูหนาวเนี่ย ช่วงไม่ใช่ช่วงหน้าฝนเนาะมันก็จะมี กีฬาสี กิจกรรมกีฬาของชุมชนต่างๆของโรงเรียนต่างๆเขาก็ยื่นเขาก็ร้องขอมา เราก็ได้ไปใช้ให้บริการหน่วยงานต่างๆที่เขาร้องขอมาแล้วก็ อย่างออเคสตราเนี่ยก็ไปเล่น ในงานหลายๆงาน ที่เขาร้องขอมาเหมือนกัน
เราไปตลอดนะครับไป ออกงานอย่างทั้งงานมงคลแล้วก็งานอาวมงคลอย่างเช่นงานศพนะครับเราก็สามารถที่จะนำนักเรียนชุมนุมนะครับชุมนุมดนตรีไทยหรือนักเรียนแผนการเรียนดนตรีไทยเนี่ยบรรเลงในงานของชุมชน
ในการแสดงของเราเราคิดอย่างเดียวกับว่าต้องทำให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่แต่ในเรื่องของกิจกรรมนี้เราก็มีสองส่วนคือในโรงเรียน และนอกโรงเรียนตามที่เขาได้ขอมาได้มีโอกาสได้เป็นตัวแทนของของประเทศไทยหรือในเอเชียเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปแสดงที่ต่างประเทศซึ่งทาง ซีออฟ เนี่ยก็ได้เชิญเราไปประเทศเยอรมันกับประเทศญี่ปุ่นเราได้มีโอกาสได้นำเอาวัฒนธรรมท้องถิ่นของเราซึ่งถือว่าโปงลางเราสนุกสนานมากได้นำไปเผยแพร่ให้กับต่างชาติดูซึ่งในไปครั้งนี้ประเทศที่ร่วมแสดงด้วยมีอยู่ประมาณสิบกว่าประเทศเนี่ยเขาก็ได้มองเห็นวัฒนธรรมของเราแล้วเราก็ได้เห็นวัฒนธรรมของเขาได้เปรียบมากเลยค่ะแล้วก็ได้ประสบการณ์ก็ถือว่าภูมิใจมากสำหรับการการแสดงครั้งนี้
ส่วนใหญ่รางวัลเนี่ยนะครับได้มาจากการประกวดงานแข่งขันศิลปกรรม ทั้งระดับเขต ได้เป็นตัวแทนเขตก็จะไปเป็นตัวแทนภาค ได้เป็นตัวแทนภาคก็จะไปแข่งที่ ระดับชาติระดับประเทศ ก็ส่วนใหญ่ที่ได้ได้ไปแข่งได้ได้รับการคัดเลือกไปแข่งก็จะเป็นวงขับร้องประสานเสียง ซึ่งได้ไปตลอด ต่อเนื่องมาสิบกว่าปีแล้วนะครับทุกครั้งเป็นตัวแทนภาคแล้วก็ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองนี่สองครั้งแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็น เหรียญทองบ้างนะครับเหรียญเงินบ้างเหรียญทองแดงบ้างก็แล้วแต่ความสามารถของของนักเรียนในแต่ละปี
มีการแข่งขันหลายรายการด้วยกันนะครับทั้งดนตรีไทยที่เป็นวงดนตรีนะครับวงดนตรีก็เช่นวงอังกะลุงวงปี่พาทย์วงเครื่องสายได้ไประดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยเกือบเกือบเกือบจะทุกๆวงนะครับนอกจากนั้นเราก็มีการแข่งขันเดี่ยวเครื่องดนตรีนะครับบางปีเนี่ยเราก็ได้เข้ารอบจนถึงระดับประเทศนะครับนั่นก็คือความภูมิใจของนักเรียนแล้วก็ของคุณครูด้วยนะครับนักเรียนของเรานะครับได้รับคัดเลือกให้เป็นเยาวชนดีเด่นด้านดนตรีไทยนะครับของกระทรวงวัฒนธรรม
คุณครูว่าได้เยอะเลยนะคะในในในเรื่องของประสบการณ์ไม่ว่าจะเป็นการปรับตัวเข้าหาเพื่อนการเข้ากลุ่มสังคมหรือแม้กระทั่งการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพราะว่าการไปแสดงแต่ละครั้งเนี่ย ปัญหาที่เกิดเนี่ยคุณครูไม่ได้แก้คนเดียวครูก็พยายามที่จะโยนปัญหานั้นให้เด็กได้ช่วยคิดบางทีเขาคิดเก่งกว่าคุณครูนะคะค่ะนักเรียนนั้นเก่งมากคือเขาได้ประสบการณ์เยอะคือยอมรับเลยว่าเด็กกลุ่มนี้จะได้วิชาคนได้ทักษะการเข้าสังคมและรวมถึงการแก้ปัญหาได้ดีมากรวมทั้งการจัดบุคลิกต่างๆนี่คือ เยี่ยมเลยค่ะ
เห็นได้ชัดคือความภูมิใจของนักเรียนเอง ที่เขาได้ไปพูดคุยกับผู้ปกครองไปบอกเขาว่าในสิ่งที่เขามาเรียนที่เลยพิทยาคมเนี่ย ในเรียนของด้านของดนตรี แล้วก็ได้ เรียนรู้เรื่องของดนตรีสากลอย่างถูกหลัก ตามถูกหลักสากล ซึ่งไม่ได้ไม่ได้เรียนแบบ ไม่มีไม่มีหลักเกณฑ์ เขาก็จะได้ว่าสิ่งนี้ที่เขาทำไปเนี่ยก็คือถูกต้อง ถูกต้องตามหลักสากล ถูกต้องตามมาตรฐานนะครับ
สิ่งที่เราภูมิใจกับตัวนักเรียนเนี่ยก็คือการที่เข้ามาในชุมนุมดนตรีไทยแล้ว สามารถที่จะต่อยอดความรู้ของตนเองนั้น เข้าสู่ระดับอุดมศึกษานะครับ ซึ่งมีนักเรียนในชุมนุมเนี่ยเข้าระดับอุดมศึกษาในมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศเนี่ยได้มากมายเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของหลักสูตรของดนตรีไทยนะครับ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนเลยพิทยาคม ได้รับมอบหมายจากทางจังหวัดเลย ให้จัดทำภาพวาดพระบรมสาทิสลักษณ์ ประดับไว้บริเวณพระเมรุมาตรจำลอง จังหวัดเลย และการแสดงมหรสพสมโภชในงานถวายดอกไม้จันทน์เนื่องในพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
เราได้รับเกียรติจากจังหวัดให้จัดกิจกรรมทั้งในส่วนของ ทัศนศิลป์และส่วนของการแสดงเพื่อเป็นมหรสพสมโภชในวันดังกล่าว นี่คือส่วนหนึ่งที่กลุ่มสาระศิลปะได้ดำเนินการกิจกรรมทางด้านศิลปะอย่างหลากหลายและครบถ้วน
แล้วที่ประทับใจที่สุดในตอนนี้คือได้มีส่วนร่วมในการแสดงในงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเรา ซึ่งถือว่าทั้งครูทั้งนักเรียนและรวมทั้งผู้ปกครองเนี่ยได้มีความภูมิใจแล้วก็ทำแบบเต็มที่เลยค่ะ
สำหรับการดำเนินรายการในวันนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะคะ ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงช่วงสุดท้าย ขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเลยพิทยาคม ท่านรองผู้อำนวยการ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ